พัสดุ FC ของฟรี สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมากับเกรซี่อีกแล้วนะคะ มาเปลี่ยนมุมใหม่อีกแล้ว หลังจากที่ถ่ายพัสดุ FC ซองเล็กไปนะคะ วันนี้เรามาเปิดกล่องใหญ่แล้วคือแบบ กล่องใหญ่อะ ก็ขอบคุณที่ส่งมานะคะจากแพนเค้กนะคะ นี่เลยขอบคุณนะครับส่งมาแบบ EMS นะคะ EMS เสียงอะไรวะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวอีเกตไป ชำแหละ แกะกันนะคะ วิว ปุ๊บ ว้าว กระดาษโน้ต มันจะต้องมีทุกครั้ง มีลายหลายลายเลยอะเฮ้ยคือคีคูคู ว้าวมีโน้ตด้วยนะคะเดี๋ยวเราอ่านแป๊บหนึ่งขอดูโน้ตก่อน มัวมัวอุ้ยตาย วัววัว ฟรี อุ้ย เออ อิดกันไปอิดกันไปนะคะอิดกันไปอันนี้มี ID ล่ะแบบ ไม่ใช่เบอร์นะคะมันคือ ID อันนี้นะคะแบบอายะอายะ แม็กซ์หมดเลยแม็กหมดเลย ของฟรีนี่เขียนว่าฟรีเลยขอบคุณถูกใจว่ะ อันแบบ ตกใจมากตกใจมากไม่มีใครส่งของเยอะขนาดนี้มาในชีวิต โอ้ seriously มีพิซซ่าด้วยพิซซ่าหน้าหวานๆเป็นสกูชี่ด้วย control ไม่ได้เลย มีหลายลายเลยอะแบบ OMG แม่เจ้าโลกต้องแตกแน่นอนเลยอะ มีหลายลายเลยมีทั้งสีแดงสีขาวสีเขียวและสีชมพูนะคะ มาบีบสีชมพูก่อน ว้าวนางก็มีความนุ่ม slow ของนางแบบว่า ว้ามีท็อปปิ้งด้วยนะคะขอโทษสีเขียว คือตอนนี้แบบตื่นเต้นมากแบบ สีขาวชอบสีขาวสุดละมันดูแบบ ธรรมชาติมากช็อกโกแลต ไว้ช็อกโกแลตนะคะ แดงสีแดง นี่นะคะนางแบบนุ่ม slow มาก คือแบบกราบขอบคุณมากๆนะคะที่แบบลงทุนมากแบบ เหมือนคนกำลังจะตายอยู่แล้วก็มีแมวน้ำหลากสีนะคะแบบ I love you มากๆตอนนี้ สีชมพูนะคะสีชมพูมีพวงกุญแจให้ด้วย เราจะเก็บไว้ตลอดกาลและนานเทิน แล้วก็มีสีฟ้านะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวเป็นของ Mother Garden นะคะแบบของไม่แท้แต่ก็นุ่ม slow เว้ย Oh my goodness what just happened to me โอ้ ผมน่ารำคาญมากเลยเนาะ เรามาอ่านโน้ตกันก่อนเลยดีกว่า เออโน้ตน่ารักมากโน้ตน่ารักมากเออจ้ะ ของที่ให้ไม่เยอะ Are you serious? แต่ให้ด้วยใจนะคะฝากช่องหนูด้วยชื่อช่องว่า SPT Toy นะคะ ชื่อพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่ กดติดตามรัวๆค่ะเพื่อนๆนะ เขียนว่า love นะคะโน้ตน่ารักมากอียะ ไอ้ยะไอ้ยะ กะซี่ลืมซองสุดท้ายนะคะซองสุดท้ายจะเป็นของฟรีฟรีเสียแม็กไปเยอะมากก็ เดี๋ยวมาตัดให้สวยๆตัดให้สวยๆโอ้ติดแม็กติดแม็ก ว้าเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ Wait, what this? รู้จักการ์ตูนเรื่องเนี้ยจากญี่ปุ่นอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรแป๊บนึงอ่านโน้ตก่อนโน้ตเขียนว่า rare แล้วจ้า น้องส่งของ rare มา โอ้ seriously หนูไม่เห็นมีคนขายแล้วนะ ตก ตกของ rare ตกวางไว้ค่ะวางไว้สวยๆหนูไม่เห็นมีคนขายแล้ว love จะ love you too I love you จะเป็นหน้าตาของตัวสกูชี่นะคะแบบแข็งๆหน่อยนะ อุ้ย อิชแต่ว่าแบบมันแลแล้ว น้องส่งมาได้ไง น้องควรจะเก็บเอง แต่ขอบคุณที่ส่งมาแบบน้ำตาจะไหลยังไงก็ตามนะคะต้องขอขอบคุณช่อง SPT Toy นะคะอย่าลืมไปกดติดตามด้วย I love you thank you bye bye เฮ้